สวัสดีค่ะ พี่นี่เมียฝรั่ง NSP Channel พี่น้องคะ มาค่ะ มากินมะพร้าวกันค่ะ บักพร้าวอ่อน เอาลงจากต้นเมื่อกี้นี่จ้ะพี่น้องคะ เอาลงจากต้นเมื่อกี้ ได้ 13 หน่วยแซงนี่พี่น้องคะ เนาะค่ะเนาะ ตั้งว่าหลายพี่น้องคะ เบิ่ง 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 เบิ่งบักพร้าวพี่น้องคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะพี่น้อง พี่นี่ก็สิมาผ่าบักพร้าวค่ะพี่น้องคะ เย้ามือเด้อจ้ะ เย้ามา เย้ามือเด้อ <laughs> ห้ามเอามือเจ้าของเด้อจ้ะ ถ่ายวิดีโอสดอย่างดี เอามือเจ้าของได้เข้าโรงพยาบาล เมียฝรั่งผ่าบักพร้าวพี่น้องค่ะ <laughs> บักพร้าวสิทรงแก่นี่แหละล่ะจ้ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง บักพร้าวเจ้าของเนาะค่ะเนาะ มะพร้าวน้ำตึง บ่พี่น้องค่ะ ใส่ละหลอด หลอดอยู่ไสเนาะบาดที่นี่พี่น้อง คือเอามานำอยู่ หลอดพี่นี่อยู่ไส โอ้ นี่เด้พี่น้องค่ะ นี่เด้หลอดก็เลย โอ้ย แซ่บพี่น้อง หอม บักพร้าวเมียฝรั่งหอมๆ พี่น้องค่ะ <laughs> ดกเป็นตาหน่าย ได้ 12 แซง ได้ 12 หน่วยแซงหนึ่ง แซ่บพี่น้องค่ะ สิกินเห็นเบิด สิกินนวลมันเนาะพี่น้อง บ่ได้ขึ้นพี่น้อง เอาเก้าอี้ เอาเก้าอี้ขึ้นเอา อยู่ภูเก็ตหน่วยละ 50 บาทพี่น้อง อยู่บ้านเฮากะหน่วยละ 15 บาท แต่ว่าพี่นี่มีต้นมันค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บคัก ปรับสมดุลนั่น ปรับสมดุลหยังเพิ่นว่า ความดัน บัดนี้ก็สิกินนวลมันพี่น้องค่ะ บ่ต้องไปไส โควิดบ่ได้ไปไสพี่น้องค่ะ ถ่ายคลิปอยู่บ้านอย่างเดียว <laughs> ถ่ายหาคลิปถ่ายพี่น้องค่ะ มะพร้าวเจ้าของบ่ได้ซื้อพี่น้อง ยามแฟนมาไง เอาลงเทื่อละแซง เอาลงเทื่อละพวงเนาะจ้ะเนาะ ภาษาไทย บัดที่นี่กะพายลาว ลาวสิขึ้นไปออกกำลังกายในลู่แล่นกะพายเพิ่นเทื่อละสองหน่วยจ้ะพี่น้อง เอาน้ำให้ลาว น้ำลาวไปกินตอนออกกำลังกายจ้ะพี่น้อง อุ้ย แฮงบ่หลายพี่น้องค่ะ <laughs> อยู่ภูเก็ตก็บ่แซ่บปานใดดอกพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันบ่หวานคือจั่งเฮาออกลงใหม่ๆเนาะพี่น้อง จักบาดจักมื้อเขาจั่งสิได้ขาย ปึ๊ะ อุ้ย ดังม่วนแท้พี่น้อง อุ้ย พอดีเลย พอดีเลย บ่แก่ บ่อ่อนพี่น้องค่ะ แซ่บพี่น้อง แนวขูดบักพร้าวพี่น้อง พี่นี่เห็นเพิ่นขายน้ำบักพร้าวอยู่ท่าเสด็จเนาะจ้ะพี่น้อง พี่นี่ก็เลยซื้อมา ขูดดีดี แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องค่ะ มาเด้อจ้า มาเด้อ ไขมันดี นุ่งเสื้อคอกระเช้าพี่น้องค่ะ ซื้อมาเมื่อวานนี้ ครั้งแรกใส่เสื้อคอกระเช้าพี่น้องค่ะ เขาเจ้าเอิ้นซื้อดีดีอยู่ตลาด พี่น้องคะพี่นี่ก็ว่าบ่กินแล้วเนาะของเจ้าของมีอยู่พี่น้อง13หน่วยแซงนี่พี่น้อง <laughs> อ้าว ศาสตร์ของนิ้วพี่น้องค่ะ ศาสตร์ของนิ้วพี่น้อง นิ้วของศาสตร์ก็บ่ว่า <laughs> โทษแต่ศาสตร์บ่โทษนิ้วเจ้าของ มีความสุขได้กินมะพร้าวตัวเอง มานี่ลูกมา มานี่ลูก มานี่ หมาก็กินเป็นพี่น้อง หมากินข้าวเป็นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอาลงใหม่ๆแซ่บพี่น้อง หวานกำลังดี เอาอีกไหมลูก หมากะมักพี่น้องค่ะ ผู้ใดตัดหยังน้อพี่น้องค่ะ บรรยากาศบ้านอยู่ทุ่งนาพี่น้อง เอาอีกหน่อยนึงเนาะกันเนาะ เอาสู้หมากินน้ำ พาไปกินมื้อแลง พี่นี่มักมักบักพร้าวพี่น้องค่ะ ปลูกได้สี่ต้น ต้นหนึ่งเอาออกแล้วจ้ะพี่น้อง ต้นหนึ่งตัดถิ่มแล้ว มีห้าต้นเหลือสี่ต้นพี่น้องค่ะ กินมันเลยพี่น้องคะบ่ได้ซื้อ <laughs> มะพร้าวไม่ได้ซื้อ พอดีพอดี อุ้ยตายแล้วถืกซับถืกกัน ถืกเป็นโปนพี่น้อง น้ำเหี่ยก่อนนี่นี่ ผ่าได้อยู่จ้ะ เมียฝรั่งผ่าบักพร้าวได้อยู่จ้ะ เมียฝรั่งกับคนละจ้า <laughs> อยู่สวิตบ่ได้กินเด้พี่น้อง อยู่สวิตมีแต่บักพร้าวแก่ บักพร้าวอ่อนบ่มี บ่เคยเห็นพี่น้อง บักพร้าวแก่เอามาแต่ประเทศใดบุ บ่ได้ผ่าเฮ็ดของหวานเด้พี่น้อง ผ่ากินซื่อๆ นี่ล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาลงจักหน่วยว่าซั่น ก็เลยว่าเอาลงเบิดโลด หน่วยเดียวมันเอาลงยาก เพิ่นเอาเบิดแซงเลยซะซั่นดอก เพิ่นก็เลยเอาลงได้ 13 14 หน่วยพี่น้อง นั่น ผู้ผ่าบ่เป็นก็บ่เป็นเด้บักพร้าวพี่น้อง <laughs> เมียฝรั่ง เมียฝรั่งผ่าบักพร้าว อยู่สนามหญ้าบ้านเจ้าของล่ะพี่น้อง กะสิฮ้อนแน่อยู่จ้ะ แต่ว่าอดทนเพื่อพี่น้องได้เบิ่งคลิป คลิปตลกตลกของเมียฝรั่งอยากกินบักพร้าวอ่อน <laughs> ภาษาคลิปบักพร้าวก็มาโซ้ยกันเบิ่ง ภาษีว่าเนาะพี่น้องค่ะ จ้าพี่น้อง ไปอยู่ภูเก็ตหน่วยละ 50 บาท บ่แซ่บส่ำนี้ซ้ำ เพราะว่ามันบางทีมันก็บ่มีนวลเนาะพี่น้อง บางทีมันก็บ่หวาน เกือบส่ำหัวพี่นี่จ้ะพี่น้องค่ะ คลิปละคำพี่น้อง คลิปละคำ Noix de coco ภาษาฝรั่งเศสเขาว่า Noix de coco พี่น้องค่ะ ประหลาดบ่จ้า ชื่อภาษาฝรั่งเศสกัน ประหลาดประหลาดพี่น้อง โอเคนะคะ พี่นี่เมียฝรั่ง NSP Channel ก็ได้มาโชว์คลิปการผ่าบักพร้าว อยากกินบักพร้าวอ่อนพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่นี่แหน่เด้อจ้า สิเป็นพระคุณเป็นอย่างสูงพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะที่รับชม พี่นีไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ส่งรักให้ทุกคนค่ะ ส่งรักให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ